สวัสดีครับ ผมช่างพันธ์นะครับจากร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ ช่างพันธ์ก็ ทำตามหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นำเครื่องปั่นไฟพร้อมเครื่องยนต์ยันมานะครับที่ลูกค้าสั่งพี่ละนะครับพี่ละสั่งมา ให้ช่างพันธ์ประกอบ เครื่องปั่นไฟ ติดกับเครื่องยันมาและมาส่งที่ปะคำนะครับนี้ช่างพันธ์ก็ นำมาส่งให้ถึงบ้านถึงที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทดสอบทดลองแล้วก็แนะนำเครื่อง แนะนำการใช้งานได้ละเอียดและครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราลองไฟกันแล้วนี่ลองไฟลองเปิดพัดลมนะครับพี่ก็ รับเครื่องแล้วยืนยิ้มออกมาถึงแล้วได้ใช้ไฟจริงนะครับ นี่ระบบไฟที่ออกมาก็เป็นไฟไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์เสียงเครื่องยันมาก็นิ่มๆเลยครับ เสียงไม่ไม่ดังแต่ใช้ไปนานๆอาจจะหนวกหูได้นะครับ แล้วก็พี่เขาก็ว่าจะ ดำเนินการนำไปติดตั้งไว้ให้ให้เสียงมันเงียบเสียงมันเบากว่านี้นะครับอ่าก็ตอนนี้ส่งมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อสายไฟเนี่ยต่อสายไฟเดินเข้าบ้านแล้วนี่ ต่อสายไฟเดินเข้าไปใช้เตรียมใช้งานนะครับรอแต่เครื่องเสียงนะครับรอแต่เครื่องเสียงเครื่องขยายมาติดเท่านั้นเองดังหึ่มๆแน่นะครับตัวนี้ก็เป็นเอ่อ professional power outlet rack นะครับเป็น rack ต่อไฟฟ้านี่ไฟวิ่งวิ่งมาที่จอดิจิตอลตัวนี้สองร้อยยี่สิบเอ้ยสองร้อยสิบเจ็ดโวลต์เนี่ยไฟนิ่งมากครับนะครับทดสอบทดลองมาเปิดพัดลมแล้วเนี่ย ลมหมุนแรง อ่าพัดลมพัดลมหมุนได้ นิ่มเลยเย็นแล้วเย็นสบายเสียงเครื่องไม่ดังมากนะครับเปิดปิดไฟได้แล้วลองแล้วเนี่ย นะครับ เอ่อตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนว่าจะพิจารณานำเครื่องไปติดตั้งไว้ตรงไหนเพื่อไม่ให้เกิดเสียงรบกวนนะครับเวลากลางค่ำคืนอาจจะได้ใช้นะครับตอนนี้ก็มีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นแล้วมีระบบไฟแล้วนะครับ ช่างพันก็ทำตามหน้าที่ของช่างพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่า ลูกค้าคงชอบอกชอบใจหากมีปัญหาติดขัดประการใดก็ทิ้งกลางโทรบอกหรือไลน์บอกช่างพันก็ได้นะครับช่างพันยินดีบริการส่งมอบไปถึงที่วันนี้ประคำจบเรียบร้อยดีครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ